ขยี้ ANIME ขอเสนอ เย่าเฉินปะทะเหมยตูซ่าหรือไฉหลิน ใครจะชนะ คำถามนี้นะเป็นคำถามยอดนิยมมากๆเลย นะว่า ระหว่างเย่าเฉินเนี่ยที่เป็นร่างวิญญาณกับเหมยตูซ่าที่ปัจจุบันนั้น ก็มีร่างนะที่ไม่สามารถควบคุมได้เต็มร้อยทั้งสองคนเนี่ยมีระดับพลังที่ เรียกว่าน่ากลัวทั้งคู่คนหนึ่งก็เป็นระดับบรรพบุรุษอีกคนหนึ่งก็เป็นระดับอดีตนะครับต้องบอกว่าอดีตระดับเซียนพยุทธ ดังนั้นเนี่ยถ้าทั้งคู่ปะทะกัน ผลสรุปจะออกมาในรูปแบบใด นะครับดังนั้นเนี่ยผมขออนุญาตมาวิเคราะห์ทางด้านของเย่าเฉินก่อนเลยแล้วกัน เย่าเฉินนะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะครับตัวเขาเนี่ยจะอยู่ภายในร่างวิญญาณก็ตามพลังยุทธนะครับ แทบจะไม่สามารถใช้ได้ปัจจุบันนี้พลังที่เขาใช้ออกมาเป็นพลังจิตวิญญาณโดยเฉพาะถึงแม้ว่าจะใช้เนี่ยเพียงพลังจิตวิญญาณเท่านั้นแต่ด้วยพลังของเขาในปัจจุบันนะครับก็สามารถปะทะกับ คนที่อยู่ในระดับบรรพบุรุษได้แล้วเช่นเดียวกันโดยการนับใช้ร่างของเซียวเหยียนเนี่ยเป็นพาภาชนะในการสิงสู่ นั่นเองหรือจะเรียกแบบหนึ่งว่าเป็นการบังคับร่างแทนเจ้าของร่าง ก็สามารถเข้าปะทะได้แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าเจ้าของร่างนั้นเนี่ยจะต้องนะมีพลังที่สามารถทนทานต่อพลังของเย่าเฉินได้ด้วย ครับถ้าเกิดเจ้าของร่างมีพลังร่างกายไม่แข็งแรงพอหรือว่าร่างกายบอบบางจนเกินไปอาจจะรับพลังที่เย่าเฉินมอบให้ไม่ได้หรือว่าไม่สามารถนะเป็นร่างให้เย่าเฉินเนี่ยเข้าสิงสถิตหรือบังคับร่างได้นั่นเอง แต่ของเย่าเฉินนับด้วยความที่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ฝืนที่จะบังคับร่างนับเย่าเฉินโดย ฝืนที่แบบจะบังคับร่างนับเสี่ยวเหยียนในโดยตรงแต่เขานับบังคับร่าง โดยเสี่ยวเหยียนยินยอมให้เข้าไปสถิตอยู่ ดังนั้นนะครับบวกกับ ในการเนี่ยที่เขาเป็นจิตวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งมากแล้ว ระดับพลังนับก็ค่อนข้างจะ มหาศาลมาก แต่นี่เป็นเพียงการรวมร่างนะครับเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเอาแบบเพียวๆเลยล่ะ นะครับเอาแบบเยาเฉินเพียวๆเลยเป็นร่างวิญญาณ ถ้าปะทะกับเหมยตูซ่า จะชนะหรือแพ้ อันนี้เราต้องพูดอย่างนี้นะครับแบบตรงๆไปเลยดีกว่า ว่าเยาเฉินโอกาสนะครับ ชนะของเขามีค่อนข้างสูงมาก ทำไมนะหรือหนึ่งเลยครับเยาเฉิน มีไม้ตายนะหรือว่าที่เรียกกันง่ายๆว่า เพลิงนะครับ เพลิง นะครับเย็นวิญญาณ นะครับเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกหรือเพลิง เอาอีกแล้วเพลิงนะครับ เย็นกระดูกวิญญาณก็คือ ไอ้เจ้าเพลิงน้ำแข็งนั่นแหละง่ายๆนะครับนะเพลิงตัวนี้นะครับเป็นเพลิงที่เราบรรดาสัตว์อสูรเนี่ยมีความขยาดอย่างมาก แล้วด้วยระดับนะครับของเปลวเพลิงนี้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะระดับสูงพอสมควรถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในท็อป สิบ นะครับของเหล่าบรรดาไฟพิเศษแต่ก็นับว่าไม่ต่ำจนเกินไปแล้วก็ไม่สูงนับจนเกินไป ขนาดเหมยตูซ่านะครับในรอบก่อนหน้านั้นมีความขยงนะในเปลวเพลิงวิเศษเป็นอย่างมากเพราะนางเคยใช้นะเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพในการวิวัฒนาการร่างมาแล้วถ้าบวกกับวิธีในการช่ำชองของเย่าเฉินในการบังคับนะครับเกี่ยวกับเปลวไฟตรงนี้จะเป็นได้เปรียบอีกแล้วยิ่งนะครับเหล่าบรรดาสัตว์อสูรทั้งหลายเนี่ย ไม่สามารถต้องบอกว่าเป็นพวกที่แพ้ทางนะครับ กับคนที่มีพลังจิตแข็งแกร่งดังนั้นตรงนี้เย่าเฉินจะมีเปรียบเป็นอย่างมาก ในร่างวิญญาณนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเราไปดูในฝั่งของเหมยตูซ่ามั่งถ้าจะบอกอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยมันจะ ค่อนข้าง นับไม่มีเปรียบเท่าไหร่ เหมยตูซ่านะครับมีเปรียบเย่าเฉินในด้านของที่ว่านางเนี่ยมีร่างกายเนื้อ ดังนั้นนะครับพอนางมีร่างกายเนื้อแน่นอนแหละว่า ร่างกายเนื้อนางเนี่ย ค่อนข้างจะ ได้เปรียบมากกว่าร่างวิญญาณ เพราะสามารถดึงศักยภาพนะครับของพลัง ในส่วนของร่างกายพลังยุทธ นะครับได้มากกว่าร่างวิญญาณนั่นเอง แล้วสิ่งที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับคือนางไปถึงระดับบรรพบุรุษที่มีร่างกายนะเป็นนาคารุ้งกืนฟ้าบรรพกาลดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มีร่างกายนะเป็นถึงสัตว์อสูรบรรพกาลนั้น มันจะเป็นอะไรที่แบบว้าว ค่อนข้างนะครับ เหนือมากๆในการปะทะกับทางด้านเยาเฉินแต่แน่นอนนะครับ ว่าอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นแล้วว่า สำหรับสัตว์อสูรทั้งหลายเนี่ยจะมีความค้างเกมใน พลังของจิตวิญญาณ เนี่ยแหละครับต่อให้ร่างกายนะของเหมยตูซ่าที่กายร่างนะเป็นงูนาคารุเกินฟ้าแล้วจะแข็งแกร่งก็ยังคงนับเสียเปรียบ เยาเฉินอยู่ดี ว้าวผมมองแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการต่างๆนานาเนี่ยที่เราดูในข้างต้น มาทั้งหมด เอาบอกได้คำเดียวครับว่า ทางด้านทั้งคู่ถ้าสู้กันขึ้นมาจริงๆ อาจนะครับ จบลงที่บาดเจ็บหนักทั้งคู่เอาแบบเอาจริงเอาจังเลยนะหรืออาจจะจบลงที่ นับเหมยตูซ่าเป็นฝ่ายแพ้เพราะเหมยตูซ่านับเคยพูดเอาไว้นับ ช่วงหนึ่งว่านางเนี่ยอยากฆ่าเสี่ยวเหยียนมากนักแต่ติดตรงที่ว่านางรู้สึกนับได้ถึงพลังของร่างวิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่ข้างกายของเสี่ยวเหยียนนางก็เลยนะครับไม่สามารถจะลงมือต่อเสี่ยวเหยียน ได้ตามที่นางต้องการ พอเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับก็บ่งบอกว่านางมีความค้างเกมในตัวเย่าเฉินนะพอสมควร แล้วเย่าเฉินได้บวกกับว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยมีมาวางโชคโชนเลยก็ว่าได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านปรุงยาทางด้านนับพลังยุทธรวมไปถึงวิธีการฝึกร่างกายยังไงมีความแข็งแกร่งเรื่องเหล่านี้นะครับเย่าเฉินเนี่ยมีความโชคโชนมากกว่าเหมยตูซ่าถึงแม้นะเหมยตูซ่าจะมีอายุ อาจจะแตะถึงเกือบร้อยปี นะครับเกือบร้อยปีหรืออาจจะเกินร้อยปีก็ได้แต่เย่าเฉินเองก็ไม่ใช่ตาแก่ที่พึ่งเนี่ยอายุได้ห้าสิบหรือหกสิบปีเท่านั้น ตัวเย่าเฉินนะครับก็ไม่ธรรมดาเช่นกันตัวเขานะครับอยู่มาตั้งแต่สมัยที่ ต้องเรียกว่าหนุ่มแน่น ต้องเรียกว่ารู้จักกับรุ่นเก่านะครับในแดนทางการเนี่ยไม่ใช่ในแดนนะครับ ทวีปมัชฉิมพอสมควรเลย ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเยา ที่ตัวเขาเองกำเนิด ที่เป็นภูมิหลังนะครับรวมไปถึงตระกูลกูเองก็ด้วย ตัวเยาเฉินเนี่ยมีข้อมูลของเราบรรดาตระกูลเหล่านี้เนี่ยพอสมควรเลยและบวกกับเป็นนักปรุงโอสถที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นอันดับหนึ่งในทวีปมัชฉิม นะครับ มีคนเนี่ยมากหน้าหลายตาอยากจะเข้าไปตีสนิท รวมไปถึงมีมิตรสหายนะที่ยอมตายเพื่อตัวเขาเองก็มากพอสมควร เรื่องเหล่านี้แหละครับจะเป็นข้อพิสูจน์อย่างดีเลยว่าประสบการณ์เยาเฉินเนี่ยเหนือกว่าเหมยตูซ่าไปอย่างมากมาย และที่เราพีคเข้าไปใหญ่นะครับเยาเฉินในอนาคตจะเป็น อาจารย์ปู่นะหรือว่าเป็นอาจารย์เนี่ยที่คอย สั่งสอน ทางด้านของ เสี่ยวเสี่ยวนะหรือลูกของชัยรินนั่นเอง แล้วเป็นอาจารย์ที่เรียกว่า นะครับจะถ่ายทอดวิชาการปรุงโอสถเนี่ยให้เสี่ยวเสี่ยวแบบจัดเต็มเลยพอเห็นนะพลังจิตวิญญาณจากตัวเสี่ยวเสี่ยวแล้วว้าวมันช่างเป็นอะไรที่แบบ เหนือคาดอย่างมากเพราะพลังนะจิตวิญญาณในตัวเสี่ยวเสี่ยวนั้นมีความเข้มข้นมากกว่าของเสี่ยวเหยียนซะอีกตรงนี้อาจจะเหนือกว่าเสี่ยวเหยียนได้ในอนาคต ถึงแม้ว่าคำพูดนี้จะอยู่ในตอนนี้แต่ในอนาคตนะครับอย่างที่เรารู้ด้วยความเป็นโอพีของ เสี่ยวเหยียนตัวเสี่ยวเหยียนเนี่ยก็เลยเหนือล้ำกว่านั่นเองนะครับอ่ะเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายเด้อ